และสายสะโพกกันบ้างนะฮะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาแบ่งปันความสุขกันอีกแล้ว มาก่อนจะมาฟังสาระความรู้ดีๆ เคลียร์จิตเคลียร์ใจก่อน อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ มาเคลียร์จิตเคลียร์ใจไปแล้วทิพย์ก็จะแบ่งปันไปด้วยนะคะ ทิพย์มาพาคุณยิ้มแล้ว พามายิ้มแล้วนะคะ ยิ้มไปกับทิพย์สนุกสนานไปกับทิพย์เคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวเองนะคะ เอาความทุกข์ความเครียดทิ้งไป
เอามาชมเอลเลสเซอร์กันหน่อยฮะ
<laughs> อย่าคิดเยอะค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ท่านสาวน้ำยาล้างโอเทสนะ เอาเชิญทุกท่านร่วมสนุกกันหน้าเวที โยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะฮะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
อ่า
เชียวงามเชียวตาสาวบางโพโคจริง แค่มองคนที่มันได้สวยตายจริง ลูกฟังเสียงหน้าตาของจริงๆแล้วเปลี่ยนเป็นสาวบางโพ
ไม่น่า
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพโคจริง
เลย
สาวบางโพโคจริง เอามาชมเอลเลสเซอร์กันหน่อยฮะ
อ่าสนุกสนานค่ะ เราต้องนึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆเนาะไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเครียดค่ะ ทุกอย่างค่ะ เป็นเรื่องสนุกสำหรับเรา มา
โยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะฮะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ
มา
รอบนี้สาวบางโพ
ถ้าใครรุ่นจะพวกรุ่นอะไรดี90เหรอนะ จะเป็นอะไรที่แบบเป็นเพลงที่สนุกมาก
สาวบางโพ
ไม่น่า เลย สนุกค่ะเรียกอารมณ์เด็กน้อยในตัวเราขึ้นมานะคะ อย่าทุกข์อย่าเครียดอะไรที่มันไม่ดีจงทิ้งไปนะคะ สนุกสนานเรียกความสุขให้ตัวเองให้ได้ตลอดเวลา
ยาล้างหัวเจี๊ยบนะ
เขาบอกเลยนะยิ้มสนุกสนานแล้วเราจะเด็กใช่ไหมเราจะดูเด็กค่ะถ้าเรายังไม่อยากแก่เนาะเราไม่อยากหน้าแก่เกินอายุนะคะเราต้องสนุกสนานเข้าไว้
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ เอาเลขเข้ามาเลย รอบนี้สาวบางโพ
สนุกเข้าไว้ค่ะนะสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะเราต้องสร้างเองนะ
ชาวตาเราบอกโ
ไม่มีใครสร้างให้เราได้จ้ะ
ถึงมาได้สิพันสิ ลูกสาวเสียหน้าตาที่มาเบียดสาวบางโพ
มาเดี๋ยววันนี้เรามีอะไรมาแบ่งปันกันนะเราต้อง เคลียร์ก่อนนะเคลียร์อารมณ์ให้ตัวเองนะมีความสนุกสนานเบิกบานก่อนนะคะเพราะเมื่อสมองปลอดโปร่งเราจะรับสิ่งดีๆได้แบบ 100% นะคะ อ้าวยกหน่อยแล้ว <laughs> นะอย่าคิดเยอะนะคะอย่าใช้ชีวิตอย่าคิดเยอะเครียดมาเยอะแล้วนะคะลุกขึ้นมาสนุกสนานบ้าง
ชาวตาเราบอกโ
<laughs> ยิ้มเยอะๆเนาะนะเขาเรียกความหน้าเด็ก <laughs> หน้าเด็กสนุกสนานให้กับตัวเองนะ เมื่อก่อนที่เป็นคนที่หน้าบึ้งมากนะพอเราหน้าบึ้งปุ๊บคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนอายุมันไปไกลแล้วอะแต่พอเราลองหันมายิ้มสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเนาะ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอายุยังไม่น่าถึงขนาดนี้นะเห็นไหมมันเกิดจากอะไรคะมันเกิดจากการที่เราเริ่มหัดยิ้มบ่อยๆนะคะมา โอเคเดี๋ยวทิพย์ขอปิดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะได้เวลาแบ่งปันนะคะสิ่งดีๆให้กันอีกแล้วนะคะเห็นไหมทุกๆครั้งที่ทิพย์ออกมานะคะทิพย์ก็จะชวนเพื่อนๆสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเพราะอะไรคะเรียกพลังงานแห่งความสุขให้กับตัวเองก่อนเพราะความสุขมันจะทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างเนี่ยราบรื่นได้ถ้าเราทำไปด้วยความเครียดความทุกข์แน่นอนค่ะทุกอย่างไม่สำเร็จแน่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเรียกความสุขรอยยิ้มสนุกสนานให้ตัวเองวันละเล็กวันละน้อยถ้าใครทำได้ตลอดเวลาได้ยิ่งดีเลยนะคะอันนี้ทิพย์บอกก่อนนะโอเคนะคะวันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะทุกๆครั้งที่ทิพย์ออกมาเนาะทิพย์จะประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับโรงเรียน BMT โรงเรียนสอนสร้างเศรษฐีโรงเรียนสอนสร้างเกี่ยวกับออนไลน์ 100% ถ้า ใครที่กำลังมองหาลู่ทางนะคะในการที่จะสร้างรายได้นะคะในโลกออนไลน์แต่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่เคยสัมผัสเกี่ยวกับงานด้านนี้นะคะโรงเรียน BMT นะคะเปิดสอนให้กับทุกๆคนเลยนะคะ คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆคุณมาเรียนฟรีค่ะมากอบโกยเอาความรู้ของคุณไปเลยนะคะคุณไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไรทั้งนั้นไม่ใช่แบบอุ้ยพอบอกเฮ้ยต้องเรียนเฮ้ยฉันต้องลงทุนน่ะฉันต้องเสียเงินไม่ต้องค่ะนะคุณสามารถเรียนฟรีได้นะคะทิพย์เป็นคนหนึ่งค่ะที่เข้ามาเรียนฟรีเหมือนกันทิพย์ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวและเมื่อเข้ามาเรียนฟรีแล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะมาไล่ขายคอร์สให้คุณหรือว่ามาบังคับให้คุณสมัครต้องมาทำธุรกิจกับเขาไม่ค่ะไม่มีเด็ดขาดนะคะเรียนฟรีค่ะมากอบโกยเอาความรู้ไปนะคะในเมื่อคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถสำเร็จได้ในโลกออนไลน์มีวิธีการดีๆหลายๆคนค่ะเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้แบบนี้ไม่ควรที่จะตายนะไม่ควรที่จะตายไป ควรจะต้องแบบว่าเอาออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนเพราะอะไรคะเพราะการแบ่งปันการให้โดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรมันจะไปทำให้ใครบางคนเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นมันคือความสุขที่เขาได้รับในวันที่เขาเนี่ยเห็นคนที่แบบเฮ้ยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามาแบ่งปันแล้วสามารถนำไปให้เกิดประโยชน์ได้ใช่ไหมเขาก็จะนำพาสิ่งเหล่านี้ ไปทำให้ครอบครัวเขาดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับมันเป็นความสุขทางใจนะมันเป็นความสุขทางใจที่แบบว่า ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับการเงินนะพูดง่ายๆเนาะแต่ในโลกออนไลน์ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักการแบ่งปันออกมาให้โดยที่เราไม่ได้หวังผลทุกๆคนที่มาเขาเรียกอะไรอะมาคว่ำบอร์ดนะอยู่ในโลกของออนไลน์เขาจะได้ผลตอบแทนกลับไปเองโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องไปนึกถึงตัวเงินด้วยซ้ำเขาแค่ออกมาทำหน้าที่ของเขาเช่นเดียวกันวันนี้ทิพย์เป็นคนหนึ่งอ้าวเฮ้ยเราอยากเข้ามาบนโลกออนไลน์เราอยากจะมีรายได้ในโลกออนไลน์เราอยากจะมาสร้างธุรกิจเราอยากจะมาเป็นนักการตลาดมาเป็นนักธุรกิจในโลกออนไลน์แน่นอนค่ะสิ่งที่ทิพย์ต้องทำคือทิพย์ก็ต้องออกมาแบ่งปัน และการแบ่งปันนี้เราได้มาฟรีเราให้ฟรีในโลกออนไลน์ค่ะทุกวันนี้มันฟรีหมดแล้วจริงไหมไม่มีใครอ่ะไปยอมเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนในการที่จะไปโรงเรียนแล้ว ทุกวันนี้เกี่ยวกับโลกออนไลน์ค่ะมีให้คุณแบบฟรีๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะที่มาส่งต่อแล้วนะคะโรงเรียน BMT ให้คุณนะคะมาคว้าโอกาสนี้เอาไปใครเห็นโอกาสใครเห็นเป็นช่องทางลู่ทางคุณก็มาเอาไปแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะโอเคค่ะอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะไม่มีใครบังคับกันได้นะคะบอกก่อนนะโอเคค่ะวันนี้ทิพย์มีอะไรมาแบ่งปันกันนะคะเห็นไหมการแบ่งปันเนาะเราก็จะออกมานะคะในมุมของอาจจะเป็นแง่คิดหรือวิธีการดีๆนะคะที่เราออกมาแบ่งปันกันทุกๆวันเพราะการแบ่งปันนี้เนาะมันจะทำให้ใครบางคนเนี่ยได้ข้อคิดบางอย่างจากเราและสามารถนำสิ่งนี้นะคะไปใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันเนาะในเมื่อทิพย์เป็นคนไปเรียนฟรีมาเหมือนกันทิพย์ก็จะเอาสิ่งนี้มาแบ่งปันแบบฟรีๆเหมือนกันนะคะเพราะอะไรคะเพราะในเมื่อเราไปเรียนมาแล้วเรารู้สึกดีโอเคเราออกมาส่งต่อนั่นหมายความว่าถ้าใครมาฟังเราอะ เขาจะได้รับสิ่งดีๆเช่นเดียวกันนะคะโอเควันนี้นะคะเนาะที่ไปเรียนมา คุณเป็นคนแบบนี้อยู่ไหมหรือว่าคุณเจอแบบนี้ถ้าเกิดคุณไปเจอมาจงหลีกหนีให้ไกลแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบนี้อยู่นะคะปรับปรุงตัวเองด่วนนะคะปรับปรุงตัวเองด่วนมีอะไรบ้างเพราะอะไรคะนิสัยแบบนี้ มันอาจจะทำให้เราเนี่ย ไม่มีคนอยากจะคบหรืองานบางอย่างอาจจะไม่สำเร็จหรือไม่เคยทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ถ้าเรายังเป็นคนแบบนี้หรือมีนิสัยแบบนี้หรือไปเจอคนแบบนี้ที่อยู่ใกล้ๆเรามีนิสัยอะไรบ้างอย่างแรกเลย เกี่ยวกับเวลาค่ะ คนไม่ตรงเวลาพวกไม่ตรงเวลาทั้งหลายแหล่เป็นไหมคะคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่แบบชอบแบบไม่ตรงเวลาไหม เลื่อนเขาเรียกอะไรเลื่อนหลานยายเลื่อนเพื่อนยายผัดอะไรประมาณเนี้ยเขานัด 10 โมงเป็นไงคะมาอีกที 10 โมงครึ่งอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมคะว่าในเขาเรียกอะไรอะเวลาเนี่ย สำหรับใครบางคนอ่ะมันโคตรจะมีค่า1 นาทีของเขาอาจจะเป็นนาทีทองสำหรับเขา เราซึ่งก็เรียกอะไรมันเป็นเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมเนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ตรงเวลาบอกเลยนะว่ามันจะค่อยๆมีคนอ่ะที่หายไปจากคุณ เพราะอะไรคะถ้าเป็นเพื่อนมันก็น่าเบื่อไงนัดแล้วไม่เป็นนัดเพราะบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาของทุกคนมีค่าอย่างบางคนเขาอาจจะล็อกเวลาไว้แล้วอย่างทิพย์เนาะทิพย์จะเป็นคนที่แบบว่าถ้ารับปากโอเคทิพย์ทำแต่ถ้าอะไรที่รับปากไม่ได้หรือจะทำไม่ทันเวลาทิพย์จะไม่รับปากเด็ดขาด เพราะอะไรคะเพราะอย่างตัวทิพย์เองทิพย์ก็จะล็อกตารางเวลาของตัวเองไว้ถ้าเกิดทิพย์นัดเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มาอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไงคะตัวเราเองใช่ไหมที่เวลาตารางชีวิตของเราที่เราจัดไว้มันรวนจริงไหมคุณก็จะไม่สามารถทำงานให้เสร็จตามที่คุณตั้งเป้าได้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไปทำให้ชีวิตของใครบางคนเขารวนไงเพราะฉะนั้นไอ้การไม่ตรงเวลาเนี่ยมันเป็นอันดับต้นๆเลยนะโดยเฉพาะพวกฝรั่งหรือคนญี่ปุ่นเรื่องเวลาของเขาเนี่ยเป๊ะมากเนาะเพราะทิพย์นะเป็นสาวโรงงานทำงานอยู่กับคนญี่ปุ่นมาบอกเลยว่าคนญี่ปุ่นนี่เป็นอะไรที่เป๊ะมากเกี่ยวกับเวลา เขาใช้เวลาของเขาทุกนาทีอย่างมีค่ามากนะแล้วเขาแบบคือเวลางานคืองานเวลาแบบเขาเรียกนะเวลาพักหรือเวลาเลี้ยงสังสรรค์นะโอ้โหมันเขาสุดเหวี่ยงกันจริงๆแต่เวลางานเนี่ยคือแบบโหเขาเป๊ะมากเลยนะเขาไม่มีมาเล่นเขาไม่มีมามัวเสียเวลานะทุกนาทีของเขาสำคัญจริงๆแล้วเราล่ะวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ชอบตรงเวลาไหมหรือใช้เวลาไปกับสิ่งเปล่าประโยชน์ นั่นแหละถ้าเรามีสิ่งตรงนี้อยู่นะมันลองคิดพิจารณาดูซิว่าสิ่งนี้มันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เดินช้าประสบความสำเร็จช้าหรือไม่ประสบความสำเร็จเลยหรือเปล่าไอ้คำว่าเวลาคำว่าง่ายๆเนี่ยไอ้สองคำคำนี้แหละ แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีผลกับชีวิตมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลองพิจารณาดูซิเนาะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไม่ตรงเวลาไหมหรือว่าใช้เวลาแบบคุ้มค่าจริงๆไหมถ้าคุณเห็นว่าเวลามันคุ้มค่านะคะวันนี้เริ่มต้นใหม่ยังไม่สายนะคะวันนี้ลงเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรไม่รู้จักปรับเปลี่ยนเลยดีกว่านั่นแหละคุณจะใช้เวลาให้หมดไปนะคะโดยที่แบบว่าเอาไปใช้กับเรื่องไร้สาระ บางคนหมดไปกับการนอนบางคนหมดไปกับการเที่ยวบางคนหมดไปกับการเสพสื่อนะแต่ไม่เคยเอาเวลานั้นนะมาสร้างช่วงชีวิตที่มีคุณค่าให้กับตัวเองถ้าเราโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าชีวิตของเราที่เหลืออยู่มันจะน้อยลงน้อยลงถูกไหมเพราะเราโตขึ้นอ่ะเวลาเราก็คือเราก็ใช้เวลาไปทุกนาทีทุกนาทีมันก็จะหมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูซิว่าเราใช้เวลาคุ้มค่าไหมหรือเราเป็นพวกที่แบบว่าไม่ตรงเวลาไม่ตรงเวลาไม่รักษาเวลาหรือเปล่าถ้าเรามีนิสัยแบบนี้อยู่กับตัวนะคะคุณนะจะทำให้คนรอบข้างของคุณน่ะเริ่มเบื่อหน่ายคุณและบางครั้งเขาอาจจะไม่อยากนัดหรือทำอะไรกับคุณเลยนะคะเพราะฉะนั้นนิสัยแบบนี้ถ้ามีรีบแก้ด่วนนะคะไม่งั้นจะมีคน ไม่อยากอยู่กับเรานะคะสองอันนี้ก็สำคัญค่ะสัจจะวาจา บอกแล้วทิพย์เป็นคนที่แบบถ้ารับปากทำได้คือทิพย์ทำถ้าอะไรทิพย์ทำไม่ได้ไม่แน่ใจทิพย์จะไม่รับปากนี่คือสิ่งที่ทิพย์ยึดตลอดเลยแน่นอนคำว่าสัจจะมันเป็นอะไรที่แบบ คือต้องใช่ต้องใช่ต้องแบบนี้ตรงนี้นะในความรู้สึกของทิพย์เนาะ หลายๆคนนะคะสัจจะวาจาคือเขาเรียกอะไรเหมือนพวกพ่นเป็นลมปากออกมา เหมือนถ้าภาษาบ้านเราคือพวกปากพร่อยบางคนรับปากไปก่อนนะไม่เคยให้ใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองพูดคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบนี้บ่อยๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือไม่มีใครเนี่ยอยากที่จะมาสร้างความสัมพันธ์หรือร่วมธุรกิจกับคุณหรอกเพราะคุณไม่มีสัจจะ มันทำบอกแล้วนะว่ามันพอมันไม่มีความน่าเชื่อถือในตัวคุณน่ะเขาก็จะมองผ่านคุณไปเขาก็จะไม่ให้ความสนใจคุณเลยเพราะฉะนั้นสัจจะมันก็คือความซื่อสัตย์อย่างหนึ่งถูกไหมที่คุณจะต้องรักษาให้มันได้ถ้าคุณไม่มีข้อนี้อีกหนึ่งข้อบอกเลยว่าคือจบเหมือนกันนะคนที่อยู่รอบตัวคุณเขาก็จะค่อยๆหายไปจากคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นนิสัยนี้นะคะลองเช็คซิเรามีไหมเราเป็นไหมหรือว่าเป็นอย่างที่ทิพย์บอกเนาะพูดไปแค่ลมปากหรือเปล่ารับปากไปพล่อยๆหรือเปล่าแค่ให้สถานการณ์นั้นมันผ่านไปหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้แก้ไขด่วนนะคะถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ทำให้มีคนเนี่ยอยากจะมารักคุณอยากจะเขาเรียกมาสร้างปฏิสัมพันธ์กับคุณหรืออยากจะทำให้แบบธุรกิจหรืองานของคุณน่ะมันก้าวหน้าเพราะฉะนั้นนิสัยนี้สำคัญมากๆนะคะสัจจะนะอย่างที่3ศรัทธา ศรัทธาบางคนเนาะทำงานบางอย่างแต่ว่างานอันนั้นไม่ดีหัวหน้าไม่ดีเจ้าของไม่ดีนู่นนี่นั่นแสดงว่าคุณไม่มีความศรัทธาในงานในงานที่คุณทำในบริษัทที่คุณเลือกถ้าเกิดคุณไม่มีความศรัทธาแบบนี้แน่นอนค่ะเชื่อไหมคุณจะอยู่ในที่นั้นอีกได้ไม่นาน เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า มันจะทำให้คุณเนี่ย อะไรก็เป็นปัญหาไปหมดอะไรก็ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่คุณไม่เคยนึกหันมาหันมองตัวเองเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเป็นคนหนึ่งเขาเรียกอะไรอะ ให้ธุรกิจหรืองานของคุณอ่ะมันเติบโตก้าวหน้า คุณจะต้องมีความรักและศรัทธาในงานนั้น คุณต้องเชื่อว่างานนั้นมันดี งานนั้นมันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะเจริญก้าวหน้าได้ งานนั้นจะทำให้คุณน่ะมีชีวิตที่แบบมั่งคั่งได้นะคะ มันจะถึงจะตอบสนองสิ่งดีๆให้กลับมา ก็วันนี้งานที่คุณทำอ่ะ คุณไม่ได้มีความศรัทธา คุณไม่ได้มีความรักในงานนั้นๆเลยอ่ะ คุณจะทำงานไปด้วยความสุขได้ไหม ต่อให้คุณหาเงินมาได้เชื่อไหมคะ เงินมันก็หมดไปแบบรวดเร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เข้ามาให้กำลังใจกันนะ เพราะฉะนั้นเนาะ ความศรัทธาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบทางด้านความรู้สึกด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นงานที่เราทำค่ะ เราจะต้องมีความศรัทธาในงานนั้นๆ เราต้องเชื่อมั่นว่างานนั้นอ่ะมันดีจริงนะ หรือธุรกิจที่คุณเลือกทำหรือธุรกิจที่คุณกำลังคิดที่จะทำอ่ะ คุณต้องรู้ว่าธุรกิจนี้แหละ มันจะแบบเติบโตแล้วสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ แต่ถ้าคุณแบบลุกขึ้นมาทำเฮ้ยฉันจะทำได้จริงเหรอ ฉันจะสำเร็จจริงเหรอ ฉันจะอย่างนั้น ฉันจะอย่างนี้ เห็นไหมแสดงว่าคุณไม่ได้มีความศรัทธาในงานนั้นนะ เพราะฉะนั้นเช็คด่วนค่ะนะว่าคุณ มีความรู้สึก แบบนี้อยู่ไหมนะคะ มีความรู้สึกแบบนี้อยู่กับงานของคุณไหมนะคะ เช็คด่วนนะคะอ้าวอย่างที่สี่ ความเหลือเฟือ คุณเป็นคนที่แบบเอ้ยตะหนุ่ยอะไรแค่นะขี้งกขี้ตืดขี้เหนียวอยู่ไหมนะคะ เหมือนกันอย่างเวลาเราออกมาแบ่งปันแบบเนี้ยหลายๆคนนะคะ ออกมาแบ่งปันทีนึง แต่ชอบคิดไปว่าเฮ้ยออกมาแบ่งปันแล้วทำไมไม่มีคนมาดูเลย ออกมาแบ่งปันแล้วแบบทำไมไม่เห็นมีใครแบบชื่นชมฉันเลยอย่างเงี้ยทำไมออกมาแบ่งปันแล้วไม่เห็นมีคนแบบแชร์ให้ฉันเลย แสดงว่าคุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยขี้เหนียวขี้เหนียวขี้ตืดนะ เพราะอะไรการให้ในโลกออนไลน์ เราต้องให้ด้วยความจริงใจ คุณจะไปสนใจทำไมว่าจะมีคนดูหรือไม่มี สวัสดีค่ะครูวินนี่นะ <laughs> โค้ชทิพย์ค่ะโค้ชทิพย์นะ นะคะนะ นะ เพราะฉะนั้นเนาะ เราต้องแบบว่ามีความเหลือเฟือ จะแบ่งปันอะไรให้ใครจะสอนใครจะบอกใครนะคะ ต้องให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่าไปหวง อย่าไปขี้เดี๋ยวขี้ตืดอยู่ไม่ต้องกักนะคะ อย่าไม่ต้องกลัวว่าความรู้มันจะหมดไปจากตัวคุณ ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณช่วยเขาไปแล้วเฮ้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมไม่มาตอบแทนฉันบ้างเลยอันเนี้ยอย่านะคะอย่าคิดแบบนั้นนะคะ อย่าคิดแบบนั้น ให้ด้วยความจริงใจให้ไปเลยเหมือนทิปเนี่ยทิปยังไปเรียนรู้มาฟรีๆเลยค่ะนะทิปรู้สึกยังไงทิปคิดยังไงได้ดีอะไรมาทิปก็เอาออกมาแบ่งปันเอาออกมาฟรีๆแบบนี้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะคุณต้องมีความเหลือเฟือในหัวใจของคุณด้วย ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบนี้ ใครถามอะไรมาคุณก็ช่วยเหลือ คุณก็โต้ตอบเขาอะไรเขาเชื่อไหมมันจะมีคนที่แบบว่ารักคุณแล้วอยากจะเดินตามคุณ มันจะเป็นไปแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วมันจะมีหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดเล็กคิดน้อยคิดยังงุ่นอยู่นะ เชื่อไหมมันยิ่งหด เพราะอะไรเพราะคุณหวังผลไงจริงไหมแต่ถ้าเกิดคุณทำไปแบบไม่ได้หวังผลไม่ได้คิดอะไรเยอะทำไปด้วยความ สนุก รู้สึกดีที่แบบจะแบ่งปันรู้สึกดีที่เราได้แนะนำสิ่งดีๆได้บอกต่อเรื่องราวดีๆนั่นแหละมันจะทำให้คุณน่ะทำไปด้วยความสุขแล้วสิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองคนเขาจะรักและศรัทธาคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณต้องมีความเหลือเฟือในหัวใจของคุณด้วยนะคะข้อนี้ก็สำคัญ อีกอันนึงก็คือเรื่องการพัฒนานะเรื่องการพัฒนาเรื่องนี้มันก็สำคัญเพราะอะไรคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาทำงานอะไรบางอย่างเราต้องมีการพัฒนาตัวเองด้วย มันไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณน่ะจะเก่งมาคุณจะจบปริญญาคุณจะจบอะไรมาคุณมีความรู้ไหมไม่เกี่ยวค่ะทุกวันนี้บอกแล้วว่าปริญญาไม่ได้สำคัญแล้วในโลกออนไลน์จริงไหม ถ้าเป็นแบบรุ่นเขาเรียกอะไรอาจจะแบบ5 ปี 10 ปีที่แล้วบอกเลยว่าปริญญานี่แบบโอ้โหสำคัญมากเนาะใครจบปริญญาตรีมาได้นี่เป็นไงคะโอ้โหยืดได้เลยเดินนี่แบบยืดได้สุดๆอะแต่ณวันนี้ไม่ใช่แล้วในโลกออนไลน์สื่อที่มีอยู่ในมือเรามันอยู่ที่ว่าวันนี้ใครอะจะนำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาได้มากนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองจริงไหมบางคนอายุน้อยบางคนอายุเยอะ ทำไมบางคนน่ะจบหมอจบด็อกเตอร์มาทำไมไม่สามารถใช้โลกออนไลน์ในการสร้างตัวตนสร้างคุณค่าให้ตัวเองได้ล่ะนั่นแหละเพราะอะไรคะเพราะเขาเก่งในวิชาการในสิ่งที่เขาเรียนรู้มาแต่ในโลกออนไลน์นี้นะคะมันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองไหมนะคะคุณพัฒนาตัวเองทั้งเขาเรียกอะไรพัฒนาทั้งความคิดนะคะความคิดการเรียนรู้การลงมือทำภาพลักษณ์ของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะสะท้อนออกไปให้คนอื่นเห็นและเมื่อคนอื่นบางคนที่เขาติดตามคุณนะเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยคนนี้เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เฮ้ยคนนี้พูดแล้วรู้สึกดีจังเลยเฮ้ยคนนี้มีความคิด mindset ดีจังเลย พอสืบไปสืบมาเป็นไงคะอุ๊ยจบแค่ม.6 เองบางคนเป็นไงจบแค่ม.3 เองเฮ้ยทำไมเขาพูดดีจังเลย เห็นปะเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพบเจอได้เยอะมากในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นนะคะนะอย่างที่บอกนะคะโลกออนไลน์ปริญญาไม่เกี่ยวหรอกค่ะอยู่แค่วันนี้คุณพัฒนาตัวเองไหมถ้าคุณมีคุณสมบัติข้อนี้นะคะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้หรือถ้าคนที่อยู่ใกล้คุณน่ะเขาเป็นคนที่พัฒนาเหมือนคุณนะคุณรู้ไหมคะว่าคุณจะเหมือนแบบก้าวกระโดดมาก จริงไหมแต่ถ้าเกิดคนรอบตัวคุณเนี่ยมีไอ้นิสัยมีทุกทั้ง5อย่างที่ทิพย์บอกเนี่ยคือไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่เลยนะคะหลีกหนีให้ไกลค่ะบอกเลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะคนเหล่านี้จะฉุดรั้งความเจริญเติบโตของคุณ คนเหล่านี้เขาจะไม่มีความพัฒนาที่จะเอามาพูดคุยกับคุณหรือพัฒนาไปพร้อมคุณเด็ดขาดแต่เขาจะฉุดรั้งคุณนะคะเขาจะฉุดรั้งคุณให้รู้ให้คุณเนี่ย เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบว่าเราไปชวนเพื่อนเรียนรู้ แล้วแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกยากอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเกิดตัวคุณอะไปเรียนรู้แล้วคุณพัฒนาไปได้คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไปต่อได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปแล้วแล้วคุณรู้สึกติดขัดก้าวไปไม่ได้คุณจะย้อนกลับมาหาคำที่เพื่อนคุณพูด แล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่เลิกไปโดยที่สุดนั่นแหละเพราะอะไรคะเพราะว่าไอ้คน ที่อยู่รอบๆตัวของคุณน่ะมีสิ่งแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นเช็คด่วนค่ะว่าคนรอบตัวคุณเนี่ยมีในสิ่ง5สิ่งที่ทิพย์เนี่ยพูดอยู่ไหมถ้ามันมีนะคะ ไกลได้ไกลเลยไกลได้ไกลเลยนะคะเพราะคนเหล่านี้จะมีพลังงานลบๆที่มาดึงและฉุดรั้งคุณให้ไปถึงให้แบบว่าไม่สำเร็จไปถึงจุดหมายปลายทางช้าหรืออาจจะไม่ถึงเลยก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้พิจารณาดูนะคะว่าตัวคุณเองมีแบบนี้ไหมถ้ามีนะคะรีบละเลิกด่วน <laughs> แต่ถ้าเกิดคนรอบข้างนะคะคุณจงพิจารณาดูซิว่าเราสมควรที่จะ เขาเรียกอะไรนะ สร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาในรูปแบบไหนนะคะถ้าในเชิงธุรกิจมันไม่ได้นำพานะถ้าเชิงในธุรกิจหรือ งานที่คุณทำมันไม่ได้เกื้อหนุนคุณโอเคถอยห่างได้ถอยห่างนะคะเพราะบางครั้งคนบางคนเราไม่สามารถที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขาได้ใช่ไหมแต่เราสามารถห่างเขาได้นะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบๆไม่ได้ส่งเสริมให้เราไป ในทางบวกๆในทางที่จะประสบความสำเร็จได้ เลิกอะไรนะลดละเลิก <laughs> นะลดละเลิกแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะเป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะสำรวจตัวเองด่วนนะว่ามีข้อไหนบ้างแล้วก็แก้ไขทีละข้อก็ได้ค่ะนะโอเคใครก็ตามที่มาเจอทิพย์ตอนนี้หรือย้อนหลังนะคะทิพย์ก็ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีรอยยิ้มมีความสดใสสนุกสนานเบิกบานเฮฮาให้ได้ตลอดเวลาเพราะพลังงานแห่งความสุขมันจะผลักดันให้คุณนะคะสามารถเดินไปข้างหน้าได้แบบรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเก็บพลังงานด้านความสุขไว้เยอะๆนะคะอย่าเก็บแต่ความรู้ทางด้านสมองอย่างเดียวจงเก็บพลังงานด้านความรู้สึกอารมณ์ดีเอาไว้ให้เยอะๆด้วยเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่จะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้แต่ถ้าวันนี้เชื้อเพลิงแห่งความสุขเราหมดเมื่อไหร่ แน่นอนว่าเราจะเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยยากมากและดีไม่ดีมันจะทำให้คุณถอยหลังด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเติมให้ตัวเองบ่อยๆนะแล้วก็ทุกๆเช้านะคะมีห้องนะคะปลุกพลังนะคะสำหรับโรงเรียน BMT ที่จะมาเติมพลังงานให้ดีให้กับคุณทุกวันถ้าใครนะคะอยากจะรับพลังงานดีๆนะคะติดต่อทิปได้หรือว่าครูโค้ชที่ขึ้นอยู่หน้าฟีดนี้ได้เลยนะคะเพราะบุคคลเหล่านี้นะคะจะนำสามารถ พาคุณนะคะเข้าไปรับพลังงานได้นะคะสำหรับวันนี้ทิปไปแล้วและโอกาสหน้าทิปจะนำสิ่งดีๆแบบนี้เอามาแบ่งปันกันนะอีกนะคะ สวัสดีค่ะ